ต้องบอกว่าปี สองพันยี่สิบสอง นี้เป็นปีที่คอนเทนต์แน่นมากๆสำหรับชาวติดเกมอย่างเรานะครับมีเกมดีๆที่มาขโมยพื้นที่ในหัวใจเราอยู่หลายเกมด้วยกัน บางเกมนอกจากจะสนุกแล้วยังให้ข้อคิดให้มุมมองใหม่ๆในการใช้ชีวิตของเราอย่างไม่น่าเชื่อ ซึ่งก็ถือเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่เราได้เสพคอนเทนต์คุณภาพแบบคับคั่งไม่ขาดตอน และปีนี้ผมก็ได้รวบรวม สิบสอง เกมเนื้อเรื่องที่ช่อง HEARTROcker ได้เล่นเอาไว้นะฮะแชร์ความรู้สึกส่วนตัวในการเล่นของแต่ละเกม และนี่คือที่สุดของเกมแห่งปี สองพันยี่สิบสอง ครับ เริ่มกันที่เกมแรกครับที่สุดของความลำไย Phobia Saint Dinfna Hotel อ่านถูกป่ะยังไม่รู้เลย เรื่องราวของนักเขียนข่าวคนหนึ่งนะครับที่ต้องการสืบเรื่องลึกลับ หาข้อมูลต่างๆ เพื่อนำไปเขียนบทความ เขาได้พบเบาะแสที่นำไปสู่การเดินทางไปพักที่โรงแรม Saint Dinfna Hotel นะครับและจากนั้นเรื่องราวที่น่าสยดสยองก็ได้เกิดขึ้น เกมเป็นแนว First Person Shooting นะครับที่เราจะต้องสำรวจบริหารทรัพยากรกระสุนเพื่อเอาตัวรอดจาก monster ต่างๆ ผสมผสานไปกับการแก้ puzzle ไปด้วยนะครับอารมณ์มันจะคล้ายๆกับการเล่น Resident Evil ภาค เจ็ด กับภาค แปด ที่มาในรูปแบบของ First Person Shooting แล้วก็ต้องมีการจัดของในกระเป๋าบริหารระหว่าง Key Item แล้วก็อาวุธที่เราจะใช้ให้ดี ซึ่งในตอนเล่นเนี่ยเราก็ได้อารมณ์ในการเล่น Resident Evil อย่างที่เราชื่นชอบแบบเต็มๆ และที่มอบรางวัลที่สุดของความลำไยให้กับเกมนี้ก็เพราะว่าปริศนาของเกมนี้มีเยอะมาก เยอะจนบางทีเอาแต่แก้ puzzle นานจนลืมวิธียิงมอนไปแล้วครับ ซึ่งเกมนี้ผมเล่นไปเป็นจำนวน หก part นะครับ part หนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ นาทีนะฮะ และต้องบอกได้เลยว่ากว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของแต่ละคลิปนะหมดไปกับการแก้ puzzle ครับปริศนาส่วนใหญ่ก็จะเป็นการตามหากุญแจคีย์การ์ดที่บางอันก็ใช้คำว่าหาทำหาเอาไปซ่อนแบบเหมือนอยากจะซ่อนเฉยๆแค่นั้นเอง แม้แต่คนชอบ puzzle อย่างผมนะฮะยังต้องมอบลำไยให้กับเกมนี้ไปเลยหนึ่งกระบุงเต็มๆ เกมถัดมาครับกับที่สุดของความแห้ง The Last of Us Part วัน ไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับกับเกมขึ้นหิ้งระดับตำนานที่สนุกทั้ง gameplay และเนื้อเรื่องที่เข้มข้น หลายคนก็ได้เคยผ่านหูผ่านตากันมาแล้ว และครั้งนี้มีการรีเมคเพื่ออัปเกรดรายละเอียดด้านงานภาพที่สวยงามขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แต่ก็ยังคงเนื้อเรื่องไว้แบบเดิมทุกกระเบียดนิ้ว การได้กลับมาท่องโลกเดิมที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้ว และอินกว่าเดิมด้วยงานภาพที่อัปเกรดขึ้นทำให้อยากลบความทรงจำตัวเองเกี่ยวกับเกมนี้ไปให้หมดเลยนะครับแล้วเสพมันครั้งแรก คงจะรู้สึกฟินไม่น้อย และที่มาของคำว่าที่สุดของความแห้งเนี่ยเพราะดูจากกระแสจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าเราคงไม่ได้อยากดูอะไรที่มันซ้ำซากแบบเดิมแล้ว ผมเองก็เล่นเกมนี้มาหลายรอบแล้วเช่นกัน แต่ก็ถือว่าได้เล่นเพื่อทวนความทรงจำก่อนที่จะไปดูซีรีส์ที่จะฉายเดือนหน้าด้วยก็ไม่เลวครับ นึกว่าจะไม่ได้เล่นกันซะแล้วนะครับ กับเกมที่ผมเฝ้ารอมากที่สุดของปีนี้ Dying Light สอง กับที่สุดของความรอนาน เกมที่ออกภาคต่อห่างจากภาคแรกนานถึง เจ็ด ปีด้วยกันนะฮะ ความจริงเราควรจะได้เล่นตั้งแต่ในปีที่แล้วนะครับ แต่ก็ถูกเลื่อนมาอีกครั้งเพราะว่าตัวเกมเนี่ยยังไม่พร้อม จนในที่สุดไม่ได้เล่นแล้วมันก็ยังคงเป็นเกมที่สนุกในด้านเกมการเล่นเช่นเคย การได้วิ่งเล่นในโลกซอมบี้ที่เราจะปีนป่ายกระโดดทืบมอนที่ไหนก็ได้ตามใจเนี่ยเป็นอะไรที่สนุกอยู่แล้วครับ แถมภาคนี้ยังมีการเพิ่มของเล่นใหม่ๆที่ทำให้เราได้สนุกมากขึ้นไปอีกด้วย ในด้านเนื้อเรื่องนะครับตามความรู้สึกผมคิดว่ายังไม่ได้ดีไปกว่าภาคที่แล้ว การทำให้เราได้ผูกพันกับตัวละครในโลกของเกมเนี่ยยังทำได้ไม่ค่อยดีนะฮะอีกทั้งยังขาดความน่าจดจำของตัวละครที่ภาคที่แล้วเนี่ยแค่นึกถึงเราก็ยังจำชื่อตัวละครบางตัวได้อยู่เลยครับ กับความต่อเนื่องในการเล่าเรื่องเนี่ยซึ่งปกติมันก็จะมีปัญหาอยู่แล้วกับเกม Open World แบบนี้ ผมเล่นไปทั้งสิ้นเนี่ยสิบแปด part ถือว่าเป็นจำนวน part ที่ไม่น้อยเลยนะฮะแต่เนื้อเรื่องเนี่ยไม่ได้เข้มข้นขนาดนั้นจะมีแค่ช่วงหลังๆที่เนื้อเรื่องพอจะสนุกทำให้น่าติดตามได้บ้าง บางเกมถ้ารอนานแล้วได้เกมที่ดีเนี่ยมันก็คุ้มค่ากับการรอคอยนะครับแต่เกมนี้ไม่ใช่ว่าไม่สนุกนะฮะแค่มันยังไม่สมกับการรอคอยแค่นั้นเองครับ ปีนี้ผมได้เล่นเกม โอ เน็ต ถึง สาม เกมด้วยกันถือว่าเยอะมากนะครับมาพบกับเกมแรกใน list นี้ก่อนเลยกับที่สุดของความระทึก The Devil in Me เรื่องราวของกองถ่ายทำสารคดีเกี่ยวกับเรื่องฆาตกรรมนะครับที่ครั้งนี้เขาได้รับบัตรเชิญไปถ่ายทำยังสถานที่ที่อ้างว่ามีข้อมูลมากมายเกี่ยวกับฆาตกรต่อเนื่องแห่งอเมริกานามว่า เอช เอช Holmes แน่นอนว่ามันไม่ได้ราบรื่นตามที่ผู้กำกับของกองถ่ายเขาตั้งใจเอาไว้และพวกเขาจะรอดจากเหตุการณ์นี้ไปได้หรือไม่ก็ต้องติดตามมันเองครับ ซีรีส์ Dark Pictures เป็นเกมซีรีส์ที่ออกรายปีนะฮะดังนั้นเราก็จะคุ้นหน้าโมเดลตัวละครบางตัวที่เคยใช้ในเกมภาคก่อนอยู่แล้วเรียกว่าเป็นปกติของซีรีส์นี้เลยมาในภาคนี้ก็ยังคงระบบการเล่นเดิมนะครับมี Quick Time Event มีปุ่มต่างๆซึ่งเราจะกดทันหรือไม่ทันเนี่ยก็จะส่งผลต่อชะตากรรมตัวละครในเรื่องด้วยจังหวะสงบใจที่ต้องกดปุ่มให้ตรงจังหวะหัวใจที่ภาคนี้ได้ใส่เข้ามาในจังหวะที่กดดันมากๆเนี่ยเล่นเอามือเปียกได้ง่ายๆเลย ส่วนที่เพิ่มเข้ามาในเกมภาคนี้นะครับก็คือการเดินสำรวจพื้นที่ในเกมเพื่อหาเบาะแสเพิ่มที่บางครั้งเราก็ได้ได้ข้อมูลสำคัญนะครับที่ทำให้เราอินกับสถานการณ์ในเกมขึ้นไปอีก และยังมีอุปกรณ์เสริมที่แตกต่างกันตามหน้าที่ของคนในกองถ่ายนะครับเช่นคนอัดเสียงนะครับก็จะมีไมค์และหูฟังที่สามารถฟังเสียงผ่านกำแพงได้ซึ่งมันจะสยองมากถ้าเราได้เผลอไปฟังเสียงอะไรบางอย่างที่เราไม่ควรได้ยินคนคุมไฟนะครับที่ได้เปรียบตรงที่มีไฟฉายสว่างกว่าเพื่อนรวมไปถึงตากล้องนะครับที่มีกล้องติดตัวไปถ่ายหลักฐานต่างๆที่สำคัญระดับ Avengers เลยทีเดียวอีกทั้งในการสำรวจนะครับเราจะได้เหรียญที่ในเกมเรียกว่าเงินปากผีที่จะไว้ทำสิ่งสำคัญระดับ Avengers เช่นเดียวกัน ด้านในเรื่องของเกมนี้นะครับเหมือนกับว่าเราได้ไปเดินทัวร์บ้านที่มีฆาตกรสิงอยู่ เป็นภาคที่เรื่องราวมันใกล้ตัวเรามากที่สุดแล้ว สิ่งที่ตัวละครได้เจอในเกม เราเองก็มีโอกาสเจอได้พบในชีวิตจริงได้ คนในโลกจริงซึ่งเราไม่มีทางรู้ว่าคนไหนคิดดีหรือคิดร้ายกับเราทำให้เราไม่อยากประมาทในการใช้ชีวิตและเตรียมพร้อมสำหรับทุกอย่างอยู่เสมอ เมื่อมันใกล้ตัวเรามากเนี่ยเวลาเล่นเกมนี้ก็จะระทึกเป็นพิเศษนะฮะช่วงแรกอาจจะปูเรื่องนานหน่อยแต่พอ part หลังๆแล้วเนี่ยที่มันได้ใช้งานสิ่งที่มันปูมาตั้งแต่ต้นใส่อัดผู้เล่นอย่างเราแบบหนักหน่วงมาก ในฉากสำคัญที่ต้องใช้การตัดสินใจที่หนักใจเอามากๆเนี่ยก็ทำซะอยากปิดเกมเลิกเล่นมาตรงนั้นเลยฮะ
We have to choose. Now!
เราต้องเลือกตอนนี้เลย ต่อเนื่องกับเกม โอ เน็ต อีกเกมจากค่ายเดียวกันครับ ซึ่งคราวนี้มาในเกมฟอร์มใหญ่ภาพสวยทำให้ต้องมอบที่สุดของความปกสวยกันไปเลยนะครับสำหรับ The Quarry แก๊งพี่เลี้ยงนะครับที่คอยดูแลน้องๆใน Summer Camp ใน Hackett's Quarry เนี่ยที่พอน้องๆกลับบ้านกันแล้วเหล่าพี่เลี้ยงก็ขออยู่ต่ออีกสักคืน เพื่อที่อยากหาอะไรสนุกๆทำกันเองนะแต่พวกเขาไม่น่าจะรู้ว่าคืนนี้อาจจะเป็นคืนสุดท้ายของพวกเขาก็ได้ ระบบการเล่นก็จะคล้ายๆกับเกมก่อนหน้านะครับแต่จะง่ายกว่าตรงที่ Quick Time Event นะครับเราจะกดแค่ทิศทางขึ้นลงซ้ายขวาเท่านั้น จังหวะกลั้นหายใจก็แค่กดปุ่มเดียวค้างเอาไว้รอพ้นอันตรายแล้วค่อยปล่อยนะฮะแต่ความยากของเกมนี้เนี่ยจะมาในรูปแบบของการที่เราจะต้องวิเคราะห์สิ่งตรงหน้ากับสิ่งที่จะเกิดขึ้น อะไรเป็นไปได้และอะไรที่เป็นไปไม่ได้นะครับซึ่งถ้าพลาดก็แน่นอนว่าจะส่งผลต่อชะตากรรมตัวละครที่เราเล่นนะฮะพูดถึงตัวละครนะเนี่ยเกมนี้มีตัวละครที่เราสามารถเล่นได้เยอะที่สุดแล้วโดยตัวละครหลักนะจะมีทั้งหมด แปด ตัว ซึ่งการเกลี่ยบทเนี่ยยังไม่ครอบคลุมสักเท่าไหร่ บางตัวเนี่ยหายไปตั้งแต่ครึ่งเกมนะครับ ในขณะที่มีบางตัวก็เป็นที่น่าจดจำมากๆ ซึ่งส่วนหนึ่งก็ขึ้นอยู่กับผู้เล่นด้วยนะครับที่จะนำพาแต่ละตัวละครไปเป็นคนแบบไหน ตัวเกมเนี่ยเคลมว่ามีฉากจบถึงร้อยกว่าแบบ แต่พอได้เล่นจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ได้หลากหลายอะไรขนาดนั้น คงเป็นเพราะว่าตัวละครที่เยอะทำให้บทสรุปยิ่งต่างกันตามจำนวนคนที่รอดและคนที่รอดนั้นเป็นใครกับใครบ้างด้วยนะครับ และท้ายที่สุดก็ยังขาดบทสรุปของตัวละครแต่ละตัวที่เราสร้างความสัมพันธ์เอาไว้ตลอดทั้งเกม พวกเขากลับไม่ได้มาพบกันเพื่อคุยกันในตอนท้ายเหมือนกับเกมอื่นๆ จุดนี้เป็นจุดที่น่าเสียดายมาก และถ้าเรามองว่าตัวละครเยอะเกิน การทำฉากบทสรุปของแต่ละตัวที่ต้องเจอกันภายหลังอาจจะถือเป็นงานใหญ่ไปหน่อย ถ้าอย่างนั้นผมก็อยากให้เขาลองทำเกมที่มีตัวละครที่เล่นไม่กี่ตัว แต่บทสรุปกลมกล่อมซะหน่อยก็คงจะดีกว่านะฮะ ความดีงามของเกมนี้ครับคือสีหน้าตัวละครที่ดูดีมากๆนะครับถึงแม้ว่าจะมีบางช่วงที่ตาของตัวละครเนี่ยมันตาลอยตามสไตล์เกมค่ายนี้อยู่แล้ว แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยสีหน้าที่ทำออกมาในสภาวะที่กดดัน แล้วก็ต้องแสดงซีนอารมณ์เนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยฮะแถมมีนักแสดงฝีมือดีมาร่วมอยู่เยอะพอสมควรทำให้เราเมื่อเราเล่นจบแล้วเนี่ยก็จะมีตัวละครในดวงใจได้ไม่ยากเลยครับ และเกมนี้ผมก็ได้คีย์พิเศษจากผู้พัฒนามาเล่นก่อนเกมวางขายนะทำให้ผมมีเวลาในการเลือกว่าจะเอาภาพตัวละครไหนมาขึ้นปกบ้างทำให้ผมสามารถจัดการกับจำนวนคลิปให้ครบกับจำนวนตัวละคร ซึ่งเมื่อมาไล่ดูภาพปกแบบเรียงกันแล้วเนี่ยมันคือภาพปกคลิปเกมที่สวย และผมชอบมันมากที่สุดในปีนี้เลยครับ เกมที่เล่นและดูเซียนสุดๆ ไม่รู้จะเซียนไปไหนแล้วฮะ กับเกมล่าสุดที่เพิ่งเล่นจบไปในปีนี้ ที่สุดของความมัน The Callisto Protocol เรื่องราวแห่งอนาคตอันไกลนะครับที่เหล่ามนุษย์ออกไปอาศัยยังดาวต่างๆกันแล้ว เราจะรับบทเป็นเจคอบนะครับที่ทำหน้าที่ส่งของหรือว่าสินค้าต่างๆ ระหว่างดวงดาว ในขณะที่เขากำลังส่งของอยู่นั้นก็ได้ถูกกลุ่มผู้ก่อการร้ายเข้าโจมตียานนะครับทำให้ยานของเขาเนี่ยตกลงบนดวงจันทร์ที่เป็นสถานที่ตั้งของเรือนจำ Black Iron เขาถูกจับเข้าเรือนจำแบบงงๆนะครับและจากนั้นทั้งเรือนจำก็กลายเป็นนรกที่เขาจะไม่มีวันลืม ระหว่างที่เอาตัวรอดจากเรือนจำนี้นะครับเราก็ต้องหาข้อมูลไปด้วยว่าแท้จริงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นทำไมเราถึงต้องมาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ และผู้ที่บงการอยู่เบื้องหลังเนี่ยคือใครกันแน่ เอาจริงเนื้อเรื่องสำหรับผมไม่ได้พีคหรือว่าน่าสนใจขนาดนั้นนะแถมการเล่าเรื่องก็ยังดูมีปัญหาอยู่ จุดที่น่าจะเป็นไฮไลท์สำคัญของเรื่องก็ดันไม่ค่อยว้าวเท่าที่ควร ความดีของเกมนี้คือกราฟิกที่สวยงามสมกับเป็นเกม next gen นะฮะฉาก cutscene ที่ดูตั้งใจทำมากๆพร้อมนักแสดงมืออาชีพเพียบ แต่แลกมากับอาการกระตุกที่เกิดขึ้นบ่อยมากกระตุกจนคิดว่าเอ้ยเส้นยึดหรือเปล่าวะเนี่ย สิ่งที่ไม่ชอบที่สุดของเกมนี้คือความไม่แฟร์ของมอนที่วางกับดักผู้เล่นเอาไว้นะฮะ บางตัวอาจมองพลาดเองเลยโดนอันนี้เข้าใจได้ แต่บางตัวเนี่ยเรียกได้ว่ายังไงข้าก็จะให้เจ้าโดน ไม่มีโอกาสป้องกันตัวแม้แต่น้อยนะครับ รวมทั้งไอ้หนอนที่ซ่อนอยู่ในกล่องกับตู้ล็อกเกอร์เนี่ย ไม่เข้าใจว่าทำไมเจคอบถึงมือเปลี้ยเวลาเปิดตู้นะฮะ เพราะว่าก่อนเปิดเนี่ยยังยกมือเล็งปืนได้ แต่พอเปิดแล้วมือดันแข็งยกมือเท่าไหร่ก็ไม่ขึ้นครับ ทั้งเกมเนี่ยผมกดได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้น เป็นจังหวะที่ถอยออกมาและยกมือได้ก่อนที่หนอนจะถึงตัวครับ ส่วนพวกที่อยู่ในกล่องอันนี้หมดสิทธิ์ฮะ ถ้าเปิดกล่องแล้วเจอหนอนเมื่อไหร่ก็โดนเมื่อนั้น ทั้งที่มันไม่มีอะไรเขียนข้างกล่องเลยว่ากล่องนี้โดนนะ อย่าเปิดนะ พอโดนแล้วเสียเลือดครับ เราก็ต้องนั่งจิ้มยาซึ่งนานเวอร์ กว่าจะนั่งกว่าจะดูวันหมดอายุยาก่อนฉีดอีก ซึ่งผมเล่นจบเกมแล้วก็เพิ่งจะมี patch up speed ฉีดยาให้ขอบคุณมากเลยครับเกม สิ่งที่ผมชอบที่สุดของเกมนี้นะครับคือระบบการเล่นเลยฮะผมโอเคกับ mechanic หลบและฟาดมากๆ พอเจอศัตรูหนึ่งหนึ่งมันรู้สึกสะใจที่ได้บูจี้มอนนะครับแต่ว่าพอเจอเป็นฝูงเนี่ยเลือดเราจะสูบฉีดฮะและต้องมีสติอ่านความเคลื่อนไหวตลอดเวลา ซึ่งถ้าเราเข้าใจมันแล้วเนี่ยมันจะเป็นเกมที่เล่นง่ายแต่ดูเซียนเฉยเลยฮะหนึ่งรุมห้ารุมหกก็มีมาแล้ว แต่ที่น่าเสียดายก็คือเราใช้ mechanic นี้รับมือกับทุกศัตรูได้เลยครับแม้กระทั่งบอสและ mini boss ซึ่ง mini boss เกมนี้เนี่ยมีตัวเดียวด้วยซ้ำนะฮะแค่วนมาให้เราเจอได้เฉยทำให้ความหลากหลายในการเล่นเนี่ยค่อนข้างน้อย เราหลบเยอะจนสงสารเอลเจคอบกันเลยทีเดียวครับ อีกจุดหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือเกมนี้ไร้ซึ่ง puzzle ครับ เกมสยองขวัญเอาตัวรอดแบบนี้ดันไม่มีปริศนาระหว่างเกมให้แก้เฉยเลย ผมหมายถึงว่าไม่มีสักครั้งเลยจริงๆนะฮะ จะมีก็แต่ตามหาคีย์การ์ดที่ผ่านด่านต่อไปนะฮะซึ่งหาง่ายกว่า Phobia เกมแรกที่ผมพูดถึงอีกเนี่ยเป็นล้านเท่า เห็นแบบนี้แล้วนะฮะอยากให้แบ่ง puzzle จากเกมนั้นมาบ้างคงดีๆไม่น้อย เป็นสิ่งที่ขาดหายไประหว่างการเล่นเกมนี้จริงๆครับ แต่ถึงยังไงนะฮะมันก็ยังเป็นเกมที่เล่นมันมากๆนะครับแม้จะไม่ได้ท้าทายมากมายแต่สะใจจนติดเหลืองไปเลยยกเซตเจ็ด part และที่ผมเล่นไปทั้งหมดนี่ถือว่าเป็นแค่ demo นะ ตัวเกมเต็มมาเมื่อไหร่แจ้งด้วยละกันนะครับ เกม โอเน็ต ที่ผมชอบมากที่สุดในปีนี้แม้จะไม่ค่อยมีคนรู้จักมันนะฮะ เกมที่ผมมอบรางวัลให้ไปแล้วตั้งแต่ตอนเล่นก็คือที่สุดของความเครียดกับ As Dusk Falls ครับ เรื่องราวของเหตุการณ์จี้ปล้นธรรมดาธรรมดาในแอริโซนานะที่มันจะบานปลายกลายเป็นเรื่องใหญ่โตอย่างคาดไม่ถึง เราจะได้กุมชะตาของสองครอบครัวที่จะต้องมาเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้อย่างเลี่ยงไม่ได้นะสิ่งที่เราต้องทำไม่ใช่แค่พยายามนำพาให้ตัวละครรอดชีวิตเพียงอย่างเดียวแต่รวมไปถึงการแก้ไขปัญหาในครอบครัวเรื่องราวบาดหมางภายในและสารพัดงานงอกที่จะประเคนมาให้เราตัดสินใจแบบไม่ถามสุขภาพเราสักคำ ซึ่งมันก็จะแตกต่างกันไปตามมุมมองของแต่ละผู้เล่นที่ในท้ายที่สุดแล้วปัญหานั้นๆจะลงเอยไปที่ทางออกไหนสิ่งที่ชอบมากคือตัวเกมนำเสนอทางเลือกที่ไม่มีใครบอกได้เต็มปากว่าทางนั้นถูกหรือผิดแค่เราพอใจกับปลายทางของตัวละครนั้นๆที่เราเลือกให้หรือเปล่านั่นเองครับ รู้สึกว่างาน Game Award ที่ผ่านมานะเกมนี้จะได้รางวัลเกมที่สะท้อนและให้แง่คิดกับสังคมมาด้วยซึ่งผมมั่นใจเลยว่าเรื่องราวในเกมกับวิธีการรับมือกับปัญหาในเกมนี้นั้นเราสามารถหยิบจับประเด็นต่างๆไปใช้ในชีวิตประจำวันได้แน่นอนครับ เกมมีงานภาพที่เป็นเอกลักษณ์โดยผสมผสานภาพวาดสองมิติกับฉากต่างๆที่เป็นสามมิตินะฮะโดยที่ภาพวาดก็วาดมาจากตัวละครที่เป็นนักแสดงจริงๆงานภาพแบบนี้อาจทำให้หลายคนต่อไม่ติดหรือว่าไม่อินกับมันได้ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นในทีแรกนะฮะแต่หลังจากได้เล่นไปสักพักหนึ่งก็รู้สึกชินและมองข้ามมันไปเลยมันอาจจะไม่ใช่วิธีนำเสนอภาพที่ชอบที่สุดแต่มันก็ไม่ได้ทำให้การเล่าเรื่องของเกมนี้ติดขัดแม้แต่น้อยอาจเป็นเพราะแบบนี้นะฮะมันเลยทำให้เกมนี้มีหลายฉากจบที่แท้จริงได้พอเราเล่นจนจบแล้วเนี่ยมันก็จะมีขึ้นสรุปให้ดูว่าจะมีทางแยกไปทางไหนได้บ้างนะฮะซึ่งมันเป็นระบบที่ผมชอบมาตั้งแต่ Detroit Become Human แล้ว ถึงจะบอกว่ามันคือที่สุดของความเครียดแต่นั่นก็หมายถึงว่าตัวเกมสามารถทำให้เราอินถึงขีดสุดได้และที่ผมเล่นไปหก part นะครับเรื่องราวของเกมนี้ยังไม่จบลงแถมปล่อยค้างไว้อีกซะด้วยผมจะรอคอยตอนต่อไปอย่างใจจดใจจ่อแน่นอนครับ อาจจะไม่ใช่เกมใหญ่แต่ความเติมเต็มของ ดี แอล ซี ตัวนี้มันก็ช่างอบอุ่นหัวใจเหลือเกินกับที่สุดของความเติมเต็ม Shadows of Rose เนื้อเรื่องเสริมของ Resident Evil Village นะครับที่จะเล่าเรื่องลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของอีธานอย่าง Rosemary Winters ที่เราเห็นเธอมาตั้งแต่อ้อนแต่อ่อนนะฮะอีกสิบกว่าปีผ่านไปเธอได้โตเป็นสาวและพบกับมรสุมชีวิตเพราะว่าเธอได้รับพลังพิเศษมาทำให้เธอเนี่ยดูไม่เหมือนใครและไม่สามารถเข้ากับใครได้เลยในโรงเรียนโรสจึงหาทางที่จะกำจัดพลังของเธอทิ้งไปเพื่อให้ได้ใช้ชีวิตเยี่ยงสามัญชนคนธรรมดานะฮะและนั่นเองทำให้เธอได้พบกับเรื่องราวที่จะกลายเป็นบทเรียนชีวิตของเธอ ดี แอล ซี ตัวนี้จะให้เราได้เล่นเป็นโรสแมรี่นะครับในมุมมองบุคคลที่สามแล้วข้อสังเกตที่ต้องสังเกตมากๆเลยเนี่ยคือ Capcom ทำเกมยิงมุมมองบุคคลที่สามแล้วบังคับอย่างลื่นไหลได้ดีมาตั้งแต่ Resident Evil สอง Remake เป็นต้นมานะครับแต่กับ ดี แอล ซี ตัวนี้เนี่ยดันมีการบังคับที่แปลกๆและไม่ลื่นไหลเลยน่าจะเป็นเพราะว่าเกมภาคนี้มันทำมาสำหรับการเล่นในมุมมองบุคคลที่หนึ่งเท่านั้นพอเพิ่มมุมมองบุคคลที่สามมาเนี่ยอาจจะไม่ได้มีเวลาขัดเกลาได้มากเท่าที่ควรนะครับแต่การที่ได้เห็นน้องโรสที่เราควบคุมอยู่ผ่านไหลแบบนี้ก็ถือว่ายอมแลกกันได้ ระบบการเล่นไม่ได้ลึกเท่าตัวเกมหลักนะออกจะซ้ำๆเดิมๆไปบ้างจะมีตอนช่วงท้ายที่มีของใหม่ให้เราสนุกกับมันได้อยู่ช่วงที่ขัด feel มากที่สุดก็คงหนีไม่พ้นการที่เราจะต้องกลับไปพบกับบ้านตุ๊กตากันอีกครั้งหนึ่งซึ่งครั้งนี้ก็มากับมุกใหม่นะครับให้เราหลอนไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้เป็นฉากที่ทำให้ไม่อยากกลับไปเล่นซ้ำพอๆกับในเกมหลักหรือเล่นมันร้อนหลังอะ ส่วนที่ดีที่สุดของ ดี แอล ซี ชุดนี้นะครับก็คือการที่เราได้ตามเกาะน้องโรสไปเผชิญเรื่องราวต่างๆที่ขาดหายไปจากบทสรุปในภาคหลักนะฮะไม่ใช่แค่ว่าเราคนเล่นเนี่ยที่ได้เติมเต็มเรื่องราวเท่านั้นแต่น้องโรสก็จะได้เก็บความรู้สึกความอบอุ่นหรือความรักที่ขาดหายไปและทำความเข้าใจกับมันได้อย่างลึกซึ้งถ่องแท้ด้วยแม้จะเป็นเรื่องราวสั้นๆนะครับแต่ก็เป็นที่สุดของความเติมเต็มได้เลยครับ เกมที่นึกว่าจะทำได้แค่วิ่งเป็นแมวไปวันๆแต่กลับมีเนื้อหาที่ลึกซึ้งเฉยเลยครับกับที่สุดของความผิดคาด Stray แก๊งแมวสี่ตัวนะครับประกอบไปด้วยชาดำชานมชาข้าวและชาเย็นตัวที่เราได้เล่นนะฮะมีวันหนึ่งแมวแก๊งนี้ได้เดินทางออกไปซนด้วยกันในขณะที่กำลังข้ามท่อน้ำท่อหนึ่งมันดันเกิดการท่อหักขึ้นมาครับทำให้น้องชาเย็นตกลงไปในหลุมเบื้องล่างกลายเป็นแมวหลงฝูงที่ต้องหาทางกลับเข้าตี้ตัวเองให้ได้ครับ จากตรงนี้นะครับเราจะต้องสวมบทเป็นแมวตัวหนึ่งที่ต้องพยายามเข้าใจว่าสถานที่ที่เราหลงไปอยู่นั้นมันคืออะไรและเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เราจะได้พบกับโดรนปริศนาตัวหนึ่งที่ได้คอยแปลภาษาต่างๆให้เราได้เข้าใจตลอดทั้งเกม ในขณะที่เราเดินหลงอยู่ในเมืองปริศนาที่มีแต่หุ่นยนต์นี้เราก็สามารถทำตัวเป็นแมวได้ตามใจชอบเลยฮะถังอะไรอยู่ที่ไหนเราต้องอยู่ที่นั่นโซฟาอยู่ที่ไหนเราก็ต้องอยู่ที่นั่นครับพรมหรือผ้าม่านก็ห้ามขาดขูดมันให้หมด ช่วงแรกๆเราอาจจะสนุกกับการได้เป็นแมวซนนะครับแต่พอได้ออกเดินทางไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็ได้ยิ่งค้นพบและได้รู้เรื่องราวแห่งเมืองนี้ซึ่งยิ่งรู้มันมันยิ่งห่างจากความเข้าใจของเราไปทุกทีเลยครับ ลำพังการเป็นคนเรายังเข้าใจอะไรยากเลยนับประสาอะไรกับการเป็นแมวที่ต้องมาแบกรับเรื่องราวชวนซับซ้อนปวดหัวแบบนี้ การเล่าเรื่องของเกมนี้นะครับทำได้ดีมากในด้านการค่อยๆเปิดเผยเรื่องราวทีละนิดและผ่านการเดินสำรวจเพื่อหาข้อมูลต่างๆที่หลงเหลือเอาไว้และยังเหลือพื้นที่ให้เรานำมาปะติดปะต่อกันเองเพื่อทำความเข้าใจกับเรื่องราวให้มากขึ้นได้ครับการออกแบบเมืองต่างๆและตัวหุ่นยนต์ก็ดูมีชีวิตชีวายิ่งไปกว่านั้นการได้เล่นเป็นแมวของเกมนี้เนี่ยถือว่าทำได้สมจริงมากๆเล่นแล้วรู้สึกว่าเหมือนผมเคยเป็นแมวมาก่อนหรือเปล่าก็ยังไม่แน่ใจตัวเองเลยครับซึ่งจากที่ว่ามานี้ก็สมแล้วที่ได้รับรางวัลเกมอินดี้ยอดเยี่ยมไปในปีนี้ เกมจะทำให้เราได้รู้จักกับมิตรภาพระหว่างแมวและหุ่นยนต์และอาจจะซาบซึ้งกินใจจนน้ำตาไหลแบบผิดคาดได้ถ้าหากไม่ระวังตัวให้ดีนะครับไม่แน่ว่าแมวบางตัวอาจจะมองมนุษย์เราเป็นหุ่นยนต์ก็ได้นะ เรียกว่าเป็นประสบการณ์การเล่นเกมที่อึดอัดใจ หน่วงในความรู้สึก ทั้งยังน่าสะพรึงไปพร้อมๆกันนะครับ กับที่สุดของความหลอน Martha is Dead เรื่องราวของเด็กสาวฝาแฝดจูเลียและมาธานะครับ ที่วันหนึ่งระหว่างที่จูเลียได้ออกไปทำงานอดิเรกประจำของเธอ ก็คือการถ่ายภาพตามสถานที่ต่างๆในป่าใกล้บ้านนะฮะ เธอกลับพบร่างของมาธาฝาแฝดของเธอจมน้ำเสียชีวิต ระหว่างการเตรียมพิธีศพก็ได้เกิดเหตุการณ์แปลกๆขึ้น พร้อมกันกับที่จูเลียจะต้องหาความจริงให้ได้เกี่ยวกับการตายของมาธานะฮะ เป็นเกมที่เต็มไปด้วยสภาพแวดล้อมที่น่ากดดันมากๆ เกมทำให้เราไม่แน่ใจเลยสักอย่างเรื่องความรู้สึกของตัวละครในเกม บางอย่างที่คิดว่าใช่ แต่พอไปอีกหน่อยก็ต้องพบกับความไม่แน่ใจนะครับ มันทำให้เราอยากหาความจริงก็ใช่อยู่ แต่บรรยากาศกลับทำให้เรากล้าๆกลัวๆในการหาคำตอบ การนำระบบถ่ายภาพที่แทบจะสมจริงเข้ามาใส่ในเกมนี้เนี่ย เป็นอะไรที่ได้ผลมากๆนะครับ เราจะได้ทำตั้งแต่การหา location ถ่ายภาพ ที่มีทั้งสิ่งที่เกมบังคับให้ถ่ายกับสิ่งที่เราอยากจะถ่ายตามใจก็ได้ มันเล่นกับความเชื่อของเราที่ว่าการถ่ายภาพบางทีก็อาจจะถ่ายติดสิ่งที่มองไม่เห็นได้ ซึ่งบางครั้งมันทำให้เรากล้าครึ่งหนึ่งกลัวครึ่งหนึ่งในการถ่ายสถานที่ว่างเปล่าที่เรารู้สึกว่ามันน่าจะมีอะไรซ่อนอยู่แน่ๆ เมื่อถ่ายเสร็จแล้วนะครับ เราก็ต้องเอาฟิล์มมาล้างในห้องแดง ที่ถ้าถามผมว่ากล้าเข้าไปในชีวิตจริงไหม ผมก็บอกเลยว่าไม่นะฮะ วิธีการล้างรูปก็ทำให้เราหลอนได้อย่างไม่น่าเชื่อ ระหว่างที่เราล้างบางรูปเนี่ยก็ต้องทำให้คิดขึ้นมาในใจว่าไม่น่าถ่ายมาเลย การเล่าเรื่องของ Martha is Dead นะเป็นอะไรที่ผมชอบมากๆนะครับ มันทำให้เรารู้สึกสิ้นหวังกับการหาคำตอบ และให้เราได้เข้าใจสภาวะของตัวละครจริงๆ เราถึงจะพบคำตอบนั้นได้ เกมก็เลยประโคมทุกสรรพสิ่งที่จะทำให้เราสะพรึงกลัวขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นภาพที่ชวนจิตตกทั้งหลายที่ต้องบอกว่าเกมนี้ใส่มาเต็มจนติดเหลืองเยอะเหมือนกันนะครับ และต้องมีการขึ้นเตือน Trigger Warning บ่อยมากๆ เพราะมันหวาดเสียวและน่าจิตตกจริงๆครับ แต่เมื่อผมผ่านมันไปได้ มันทำให้เปิดมุมมองใหม่ที่เราอาจจะไม่เคยเข้าใจกับสภาวะตัวละครที่เป็นอยู่ สิ่งนี้ทำให้เรานึกขึ้นได้ว่าคงมีอีกหลายคนที่ต้องพบกับความโหดร้าย ความที่ไร้คนเข้าใจ เกมอาจจะนำเสนอเรื่องราวขั้นสุดของความหลอนกับเรานะครับ แต่มันคือประสบการณ์ที่ทำให้เรามองโลกเปลี่ยนไปไม่มากก็น้อยครับ ไม่ผิดคาด ไม่กังขา เพราะมั่นใจว่ามันต้องออกมาดีตามคำทำนายแน่ๆ God of War Ragnarok ที่สุดของความประทับใจ หลังบทสรุปของภาคที่แล้ว สองพ่อลูก เครโทส และอาเทรอัส จะต้องพบเจอกับผลกระทบที่ตามมาที่เขาทั้งสองได้ก่อเอาไว้ในคราวก่อน เราจะได้พบกับอุปสรรคอันหนักหน่วงและบททดสอบของชีวิตต่างๆ ที่ทั้งเข้ามาขัดขวางการเดินทางในครั้งนี้ และทั้งยังเสริมสร้างความสัมพันธ์ของทั้งคู่อีกด้วย เกมการเล่นของ God of War Ragnarok นะครับมันสนุกอยู่แล้วตั้งแต่ภาคก่อน การได้ต่อ combo ในการต่อสู้กับเหล่าศัตรูตามสไตล์การเล่นของเรา การได้ซัดบอสตัวใหญ่ๆ รวมไปถึงการแก้ puzzle ต่างๆ ที่ทำให้เราได้บริหารสมองอย่างสนุกสนานเพลิดเพลิน พร้อมของรางวัลตอบแทนที่เรียกได้ว่าคุณค่าที่คุณคู่ควร และภาคนี้ก็มีการต่อยอดระบบการเล่นที่หลากหลายเข้าไปอีกนะครับ รวมไปถึงจำนวน monster และบอสที่เยอะขึ้นกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด ทำให้เราต้องงัดทุกอย่างที่เรามีอยู่นำมาใช้รับมือกับศัตรูทุกรูปแบบทำให้มันสนุกทุกครั้งที่ได้เผชิญหน้ากับศัตรูเลย เทคนิคการนำเสนอในครั้งนี้นะครับก็ยังคงเป็นเทคนิคของการถ่าย long take ที่กล้องจะไม่มีการตัดตลอดทั้งเกมเลยนะฮะเราจะมีตัวละครตากล้องเนี่ยตามติดเราไปทุกที่ และที่ว้าวมากคือการเปลี่ยนฉากแบบไร้รอยต่อทำให้อารมณ์ต่อเนื่องในการเสพเรื่องราวมีมากขึ้นไปอีก ความประทับใจนะครับที่ได้จากเกมนี้ก็คือการพัฒนาของนิสัยตัวละครและความสัมพันธ์ต่างๆ โดยเฉพาะตัวสองพ่อลูกที่ในภาคก่อนเนี่ยว่าตึงเครียดแล้ว ภาคนี้มันยิ่งทวีความดราม่ามากขึ้นไปอีก จุดที่ทำให้ตัวละครพัฒนาความสัมพันธ์ต่อกันได้ก็คืออุปสรรคที่หนักหน่วงและแข็งแรงพอนะครับ ซึ่งภาคนี้ทำได้อย่างดีมากๆ มันทำให้เราย้อนกลับมาคิดกับตัวเองว่า ถ้าเราไม่อยากให้เกิดปัญหาเหมือนอย่างที่ในเกมเป็นอยู่เนี่ย เราอาจจะต้องเข้าใจและมองโลกให้กว้างมากขึ้น ผมมั่นใจว่าคนที่เป็นผู้ปกครองที่ต้องคอยดูแลเด็กคนหนึ่งเนี่ยจะต้องอินกับมันอย่างมากแน่นอน ไม่เพียงแต่ความสัมพันธ์พ่อลูกนะครับ แต่ยังมีเรื่องของมิตรภาพของเหล่าผองเพื่อน ที่ภาคนี้นำเสนอมิติของตัวละครรายล้อมสองพ่อลูกเป็นอย่างดี ในภาคที่แล้วผมชอบตัวละครสองพี่น้องคนแคระมากๆ ยังแอบคิดว่าถ้าภาคต่อพวกเขาได้มีบทที่เยอะขึ้นก็คงดี ซึ่งภาคนี้มันตอบโจทย์ผมอย่างเต็มๆ และผมดีใจมากๆที่ได้เห็นพวกเขาอยู่บนจอนานๆนะฮะคริสโตเฟอร์ จัดนะครับ นักแสดงที่รับบทเครโทส พร้อมทั้งเป็นเสียงพากย์ให้ด้วยเนี่ย ก็ได้รับรางวัล Best Performance จากงาน The Game Award เนี่ย ซึ่งเหมาะสมมากๆ เขาสามารถแสดงมิติของตัวละครเครโทสออกมาได้อย่างน่าประทับใจ ไม่น่าเชื่อว่าตัวละครที่ทำหน้าบึ้งอย่างเดียวแทบจะตลอดเวลาเนี่ย ในบางฉากเวลาที่เรามองไปในตาเขาเราจะเห็นถึงความหนักใจ และความอ่อนข้างในตัวเขาได้นะฮะ ทุกครั้งที่เข้าซีนดราม่ามาเลยทำให้เราอินอย่างมาก เกมนี้นะครับออกในช่วงเวลาที่แน่นมากๆสำหรับผมนะฮะ มีหลายเกมที่ต้องเคลียร์และต้องรีบสะสาง แต่ถึงอย่างนั้นผมก็ไม่เคยหมดไฟกับการเล่นเกมนี้ให้จบเลย มันเป็นเพราะความน่าติดตามของเนื้อเรื่องและความสนุกของตัวเกมเองทั้งนั้นครับ God of War Ragnarok นะฮะกวาดรางวัลไปอย่างเยอะมากในปีนี้ เป็นเกมที่มอบประสบการณ์สนุกสนานให้ผมเป็นเวลาหลาย part ใช้เวลาเล่นได้นานมากๆนะครับรวมทั้ง part ที่ live stream ฟาร์มด้วย แม้จะไม่ได้รางวัล Game of the Year ในปีนี้นะครับ แต่ผมขอมอบถ้วยแพลทินัมถ้วยแรกในชีวิต ให้ด้วยที่สุดของความประทับใจเลยครับ เล่นต่อเนื่อง สิบเจ็ด วัน ไลฟ์วันละไม่ต่ำกว่า ห้า ชั่วโมง แถมมีไปแอบเล่นนอกรอบอีก ไม่ชอบจริงทำไม่ได้ ที่สุดของความสนุก Elden Ring เราคือผู้มัวหมองที่ถูกนำทางโดยพรเพื่อครอบครองพลังแห่งแหวนเอลเดนและต้องขึ้นเป็น Elden Lord แห่งดินแดนมัชชิมาให้จงได้ ต่อให้ไม่รู้เรื่องย่อไม่มี trailer ผมก็จะเข้าไปเล่นอยู่ดี เพราะใครก็รู้ว่าเลือดแห่ง Dark Souls Player นั้นเมื่อได้รับมันมาแล้วคงจะกำจัดออกไปไม่ง่ายนัก เมื่อผมได้รู้จักกับเกมที่มอบความท้าทายเต็มรูปแบบมาให้ และสามารถผ่านบททดสอบไปได้พร้อมกับความรู้สึกที่ปลาบปลื้มดีใจ และมีความสุขอย่างบอกไม่ถูก เมื่อนั้นเองเนี่ยครับที่ผมได้หลวมตัวไปชื่นชอบเกมที่มันท้าทายเร้าใจเข้าให้ซะแล้ว และ Elden Ring คือทุกอย่างที่ตอบสนองผมได้ ในฐานะที่ผมเล่นเกมของค่ายนี้มาอย่างยาวนานนะครับ Elden Ring เป็นเกมที่สมบูรณ์แบบสำหรับผมมาก มันมีความท้าทายรอเราอยู่ทุกๆที่ที่เราเข้าไป ซึ่งเกมนี้เนี่ยได้ยกระดับขึ้นมาด้วยการที่เป็นเกม Open World เราสามารถไปไหนก่อนก็ได้ ผมเคยเพลิดเพลินกับการทัวร์ map จนไปเจอกับศัตรูที่โหดเกินเบอร์ แต่ผมไม่รู้ตัวครับ เพราะคิดว่ามันก็ยากของมันเป็นปกติอยู่แล้ว และนั่นคือสิ่งที่ทำให้ผมรู้ว่าเนี่ยแหละคืออิสระที่เกมมีให้ ตัวแผนที่ที่กว้างใหญ่มีให้สำรวจไม่รู้จบนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีแต่บนพื้นดินเท่านั้น ยังมีซ่อนอยู่ใต้ดินอีกแถมมีหลายที่ซะด้วย จนช่องแชทยังแซวว่าผู้พัฒนาเขาทำ map ตั้งแต่อยู่ในท้องแม่เลยทีเดียว ระบบการต่อสู้ของเกมนี้จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรใหม่มากนะฮะ ยังคงเหมือนเกม Souls ที่ผ่านมา แต่ได้เพิ่มเป็นจำนวนอาวุธที่มากขึ้นและเวทมนต์ต่างๆ ที่ดูฉูดฉาดขึ้นนั่นเองครับ ซึ่งตอนผมเล่นก็ได้ทดลองใช้เวทไปหลายอย่างด้วยกัน ทั้งที่ตั้งแต่เล่นเกมแนวนี้มาเนี่ย ผมไม่เคยได้เล่นสายเวทเลย ปรากฏว่าเกมนี้ทำได้สนุกมากฮะ มันรู้สึกดีเวลาที่ได้ทำอะไรเท่ๆ เช่นการพูดชื่อท่า แล้วร่ายเวทใส่มอนอัดแบบจังๆ อาวุธชุดเกราะนะครับ หรือแม้แต่เวทมนต์ที่ศัตรูใช้อยู่เนี่ย เราก็สามารถที่จะหามันมาใช้และมาใส่ได้แทบทุกชิ้นเหมือนเดิมนะฮะ มันทำให้สายแฟชั่นต้องทำงานหนักออกล่ากันเหนื่อยหน่อยนะ เหนื่อยจริง ระบบการเล่นไม่ได้มีอะไรต่างจากเดิมมาก แต่ผมคงยังไม่ได้ต้องการอะไรที่มันมากกว่านี้ แค่ได้เล่นเกมที่ชอบในแผนที่ใหญ่ๆ คอนเทนต์แน่นๆ ก็ฟินร้องไห้เลยครับ งานศิลป์กับการออกแบบฉากสถานที่รวมทั้งบอสและ monster ของเกมนี้เนี่ย ก็ยังคงทำได้ดีเยี่ยมยอดเหมือนเคยนะฮะ สถานที่ที่สุดแสนจะงดงามเมื่อเราแรกเห็นมันเนี่ย เราสามารถเข้าไปสำรวจด้านในได้ monster บางตัวที่ออกแบบมาทั้งเท่และน่ากลัวในเวลาเดียวกันจำนวนบอสที่มีเยอะจนนับไม่ไหวนะครับ ทั้งบอสเนื้อเรื่องหลักและบอสทางเลือกใน dungeon ต่างๆก็มีบอสทุกดัน การได้พาตัวละครของเราที่ปั้นมากับมือนะฮะไปซัดหน้าบอสทุกตัวในเกมเนี่ยมันเป็นอะไรที่สนุกและติดพันมากๆเลยฮะ ไม่พูดถึงก็ไม่ได้ครับ เพราะว่านี่เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ผมชอบในบรรยากาศการเล่นเกมนี้มากๆ ก็คือการที่ผมได้ไลฟ์เกมนี้ติดต่อกันถึง สิบเจ็ด วันนะฮะ แบบไม่พักเลยเรียกได้ว่าครึ่งเดือนกว่าๆกันเลย ผมได้ออกสำรวจดินแดนมัชชิมาพร้อมกันกับทุกคนที่ดูผมเล่น และได้มาลุ้นระทึกทุกครั้งที่ผมตีบอส ได้เห็นผมลงไปกองกับพื้นซ้ำแล้วซ้ำอีก กัดฟันทุกครั้งที่ต้องเดินไต่ขอบผาแล้วตกฉากนะ เฮทุกครั้งที่ผมผ่านบอส ในขณะที่ผมบรรยายอยู่เนี่ย ซึ่งผ่านมาสิบกว่าเดือนแล้วที่ผมเล่น ผมยังจำความรู้สึกช่วงนั้นได้อยู่เลยครับ หรือถ้าถามผมว่าเกมนี้ยากที่สุดแล้วไหมในซีรีส์ Souls ผมคงตอบไม่ได้ฮะเพราะผมเองก็ยังไม่สามารถตัดสินความยากง่ายได้ ผมมองว่าเป็นความถนัดของแต่ละคนมากกว่า บางคนติดบอสตัวหนึ่งหลายชั่วโมง บางคนแป๊บเดียวผ่าน แต่สิ่งที่บอกได้แน่นอนคือ ความที่มีพื้นที่ให้เล่นมหาศาลของเกมนี้นะครับ ที่ทำให้ผมเนี่ยดับดิ้นไปจะเป็นจำนวนที่เยอะที่สุดเท่าที่เคยมีมาแล้ว มันบ่งบอกถึงความเต็มอิ่ม อย่าเรียกว่าแน่นท้องครับให้เรียกว่าล้น คุ้มเกินคุ้มแล้วสำหรับเกมนี้ เป็นความสนุกที่หาไม่ได้บ่อยๆ แต่มีคุณภาพมากๆนะฮะ เกมยอดเยี่ยมสำหรับผมแล้วก็คือเกมที่เล่นแล้วสนุกที่สุด ซึ่ง God of War Ragnarok กับ Elden Ring เนี่ยสามารถทำได้นะฮะ แต่ถ้าต้องให้เลือกมาเกมเดียวเนี่ย ก็คงต้องเป็น Elden Ring เนี่ยแหละครับ เกมที่สนุกที่สุดในปีนี้ของผม และการยกระดับซีรีส์ในครั้งนี้ ก็ทำให้แอบคาดหวังในเกมถัดไปมาก ๆ เลยนะครับ อย่างเช่น Bloodborne สอง Open World ไม่หวังแต่ตั้งตารอไม่เอาดีกว่าเอา Bloodborne หกสิบ frame rate ก็ได้ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ สิบสอง เกมที่ผมได้เคลียร์ไปในปีนี้ และต้องขอย้ำนะครับว่าทั้งหมดเป็นความเห็นของผมเพียงคนเดียวเท่านั้น และถ้าใครมีความคิดเห็นยังไง หรือพลาดไม่ได้ดูเกมไหนไปก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ขอให้แสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพและให้เกียรติผู้อื่นด้วยนะฮะ เพราะว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ดีครับที่เราจะพักผ่อนกันในวันสิ้นปีนี้ ปีหน้าเรามาตั้งตารอความสนุกใหม่ๆ ที่จะคอยเสิร์ฟมาให้เราได้ชื่นใจกันตลอดปี และพบกันใหม่ Happy New Year สวัสดีปีใหม่เจอปืนครับ